ที่รอดฉันจะรับเป็นพวก โอ้เปล่าประโยชน์นะดินไหวที่พ่อสร้างมันจะไม่เกิด <laughs> 皇帝、まだおめえには早いだろ。
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ชาวเกม One Piece Bounty Rush ครับผมคุณอยู่ในช่องของอ๋องฮ่องเต้นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักความเป็นจริงอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ8ตัวละครสาย defense หรือสายกันธงที่ผมคิดว่าดีที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดในเกม One Piece Bounty Rush กันนะผมสำหรับใครที่เข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมอย่างมากมายด้วยผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แบบ ช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกันนะผมเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างสำหรับ ตัวละครที่ผมจะมาจัดทั้งหมด 8 อันดับนี้ครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอีกรอบนึงครับอันนี้พูดย้ำอีกทีนึงนะเนี่ย <laughs> งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรกันบ้าง
スリラーバーク海賊団。
เริ่มจากตัวละครที่น่ารักกันก่อนเลยนั่นคือโกรพิซึมเพโลนานะครับผมโอ้โห บอกเลยครับว่าเพโลนามันมี skill หนึ่งที่เขาเรียกว่า Negative โอ้โห skill นี้
ขอโทษที่โวยวายครับ ขอโทษที่บังอาจซ่าครับ อย่ามาล้อเล่นนะ ผมขอเรียกว่านายท่านที่ไหนกันแล้ว
ก็คือมันจะทำให้คนที่โดนนะครับไม่สามารถใช้ skill 1 skill 2และโจมตีธรรมดาไม่ได้นะครับผมแต่เรายังสามารถที่จะกด perfect dodge กดเขาเรียกว่ากดหลบหลีกได้แล้วก็กดยึดธงได้อยู่นะครับผมซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่โคตรปวดสำหรับเพโลนา
บาป เฮ้ย นี่
อันนี้ก็คือตัวที่เคาน์เตอร์แล้วโคตรโหดนั่นก็คืออูรุตนักบวชปีศาจผมเคาน์เตอร์ของเขาคือเป็นการเคาน์เตอร์แล้วเขาจะเพิ่มเลือดด้วยครับเป็นการต่อยแล้วก็ส่วนไปชดใช้หนี้กรรมนี่
ผลแห่งกรรมชั่ว
ครับผมโอ้โหเป็น skill ที่ผมเห็นแล้วแล้วแบบว่าเมื่ออุรุตยืนช้าอ่ะแล้วบางทีผมก็แบบจะไปตีมันแบบใช้ผลซัดปีป่ะผมเจอเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีผมก็ โอ้โหกระเด็นและแถมเลือดอุรุตกระเด้งและแถมมันก็ถึกมากๆด้วยผมสำหรับเมื่อเขายืนอยู่ในธงก็อุรุตเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างป่วนมากครับป่วนไม่ใช่ป่วนดิเป็นตัวอีกกันหนึ่งที่กันธงได้ดีมากครับผม
ผู้คนเรียกข้าว่าจิ้งจอกเพลิงคีเอมอน
นี่ก็คือตัวที่เคาน์เตอร์ในธงแล้วก็โหดไม่แพ้กันนั่นก็คือคีเอมอนครับผมเขาจะมี skill counter ที่แบบว่า จะเหมือนจะปล่อยเปลวไฟไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็เขาก็จะฟันไปอีกทีหนึ่งโอ้โห เป็นตัวยืนธงที่ผมคิดว่าดีอีกตัวหนึ่งเลยครับเมื่อผมแบบเจอคีมอนยืนธงก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่จะเอาแบบเอาออกยากครับ <laughs> เอาจากธงยากเหมือนกันเพราะเขามี skill counter แล้วก็ skill โจมตีที่ damage แรงและที่สำคัญคือคนเนี้ยคือคีมอนอ่ะไม่สามารถติดไฟได้ครับโอ้โหมันแบบถึกทนโหดสมกับคีเอมอน
ทำไมพวกแก ถึงเรียกเจ้านั่นว่าพ่อกันล่ะ
ผมขอพูดเลยนะครับว่าเมาโก้กับเอสตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมเห็นแล้วผมก็เหนื่อยมากๆโดยที่เขาจะมี skill หนึ่งที่เขาเรียกว่า skill เมาโก้ออกมากลางโลกนะครับโอ้
ฉันจะไม่ยอมให้แกทำอะไรน้องชายเอสไปมากกว่านี้
โห skill นี้ผมบอกจากใจเลยครับ ไปไม่ได้ครับเหมือนเดินติดเขื่อแต่นี่เดินติดเมาโก้ครับโอ้โหและแถมเมาโก้ skill นี้จะเพิ่มเลือดด้วยอีกนะครับโอ้โหทำให้เอสนี่ยิ่งถึกเข้าไปใหญ่แล้วก็ด้วยแบบว่าสายธงอยู่แล้วก็เกิดยืนธงก็จะถึกนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณมีคุณปั้นเถอะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแถมถึกและโอกาสชนะเยอะด้วย
อย่าทำเป็น ได้ใจนักนะ
และนี่ก็คือสายกันธงอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันโอ้โหมันโคตรปวดเลยครับนั่นก็คือสีซ่าขาวแล้วผมโดยจะมี skill โลกไร้อากาศของเขานี่แหละครับผม
นี่มันอะไรกันเนี่ย สลัดมันไม่ออกเลยอะ
ลูฟี่กลั้นหายใจซะแต่คนเมื่อกี้มัน
เวลาเขากางใช่ป่ะครับปุ่มโอ้โหแล้วแบบมันเป็นบริเวณนะครับถ้าเกิดเราโดนเข้าไปเราเลือดเราก็จะลดแถมเลือดของซีซ่าเขาก็จะเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหและมันก็มี damage ด้วยนะครับทำให้เราแบบโอ้โหยึดธงยากมากบอกเลยแล้วก็อีก skill ก็คือสมายลี่ครับผมเมื่อมันจะแบบมันจะวางไว้4ก้อนครับ4ทิศแล้วก็เมื่อเราเดินชนปุ๊บโอ้โหเราติดพิษไม่พอเรากระเด็นอีกนะครับซึ่งซีซ่าเขาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นที่สุดในสำหรับสาย defense ครับผมถ้าเกิดใครมีก็บอกเลยครับว่าปั้นไปได้ยาวๆถึง rank SS แน่นอน
次で終わりだ、麦わら。
และตัวที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือชาลอตคาตาคูริครับผมโอ้โหไม่ต้องพูดมากครับเป็นสาย defense ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเมื่อผมแบบผมเล่นบิ๊กมัมใช่ไหมครับผมเจอคาตาคูริยืนทีไรคือผมแบบโคตรเหนื่อยอะจะสู้ก็ไม่ได้สักทีมันเป็นตัวยืนธงที่ดีมากเลยครับเพราะว่าด้วยความที่เขาจะมี skill หมัดโมจินี่แหละครับผมมันจะต่อยแบบบูมต่อยรัวมากและต่อยเลยพอเขาเพิ่มเลือดอีกด้วยและเราโดน stun อีกเราโดน damage อีกโอ้โหและหมัดสุดท้ายก็คือจะเป็นแบบผลซัดปิวจะทำให้เรากระเด็นครับซึ่ง บอกเลยครับใครมีคาตาคูริปั้นเถอะครับรับรองว่าโหดจริงๆ
ที่รอด ฉันจะรับเป็นพวก โอ้เปล่าประโยชน์นะดินไหวที่พ่อสร้างมันจะไม่เกิด 皇帝、まだおめえには早いだろ。
อันดับที่2ผมให้เป็นของจูราคิวมิฮอกนะครับผมโอ้โห ทำไมผมให้จูราคิวมิฮอกอยู่อันดับ2ครับเพราะว่าจูราคิวมิฮอกนั้นค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งที่เขาเรียกว่าใจเย็นกว่าที่คิดนี่แหละครับผมมันจะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปถึง3คลื่นนะครับถ้าเกิดเราชาร์จเต็มและอีกอย่างคือถ้าเกิดมิฮอกโจมตีเขาจะได้เลือดด้วยนะครับโอ้โหทุกการโจมตีเขาจะได้เลือดประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าทุกการโจมตีเขาของเขาก็จะได้เลือดแล้วครับโอ้โหเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ยืนธงได้ดีมากตอนนั้นเลือดผมเหลือ1มั้งอ่ะ <laughs> แล้วมันก็มีแบบว่ามันมี boost มานิดนึงแล้วผมก็ใช้ skill โจมตีครับเลือดผมเต็มเลยโอ้โห มันเลยเป็นแบบว่าตัวอีกหนึ่งตัวที่แบบว่ากันธงได้ดีมาก
皇帝、まだおめえには早いだろ。
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าสาย defense อันดับหนึ่งในเกม One Piece Bounty Rush นั่นคือมาเชลดีทิชหรือหนวดดำนั่นเองครับผมโอ้โหแต่เป็นหนวดดำร่างเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมบอกเลยครับว่าในสาย defense นี้บอกเลยว่าหนวดดำนี้คือ god ที่สุดแล้วครับผมมันจะมีหลากหลาย skill ที่แบบวางวนความมืดหรือแบบ ผลเขาเรียกว่า black hole ก็ด้วยโอ้โหแบบมันโหดมากอะและพลังของเขา passive เขายังไม่รวม passive เขาอีกนะครับไอ skill วังวนความมืดนี่ถ้าเกิดแบบต่อยสายพวกแบบว่า ผลพวกที่มีผลปีศาจนะครับผมโอ้โหต่อยแรงถึง 200% เลยครับซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวที่กันธงที่ดีที่สุดในเกม One Piece Bounty Rush แล้วครับผมบอกเลยครับว่าหนวดดำมาแชดิทิชโน1สาย defense ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ 8 ตัวละครที่ผมคิดว่ามันมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับสาย defense นะครับผมสำหรับพี่น้องใครคิดว่ามีตัวไหนที่คุณคิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่อันดับนี้นะอันดับนี้นะก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้ครับผมแล้วผมก็อยากรู้ว่าความคิดเห็นของคนดูนั้นคิดว่าอย่างไรกันผมสำหรับผมก็อาจจะนำเสนอได้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายผมก็ตั้งใจตัดต่อคลิปนี้ มากๆเลยผมก็ขอกำลังใจเพียงแค่กดแค่1 sub แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมก็ได้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากมายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ทางช่องของอ๋องฮ่องเต้ก็ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมคิดว่าอาจจะขอพักสัก 1 วัน 2 วันเดี๋ยวขอดูกันอีกทีนึงก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ
That I'm afraid if I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.